เรื่องย่อซีรีส์ฟอร์มยักษ์จากจีนสู่เวอร์ชั่นไทย Find Yourself หารักด้วยใจเธอ ถ่ายทอดความหวานผ่านสองพระนางคุณภาพแน่น แอฟ ทักษอร และนนกุลชานนท์การันตีจิ้นแรงชวนฟิน เล่นใหญ่จัดเต็มเตรียมนับวันรอคอยกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Find Yourself หารักด้วยใจเธอ เรื่องราวแนวโรแมนติกคอมเมดี้รีเมคจากจีนสู่เวอร์ชั่นไทย ซึ่งก่อนหน้านี้เคยสร้างประวัติศาสตร์คนดูถล่มทลายที่ประเทศจีนมาแล้ว โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านฝีมือการกำกับของเขตฐานทัพ และวรายุรักกุล เรื่องย่อ Find Yourself หารักด้วยใจเธอ บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวอายุ 32 ปีวัยเหมาะสมแก่การแต่งงานแต่ยังคงเป็นสาวโสดจนโดนสังคมกดดัน แม้จะไปนัดบอดแต่ก็ยังนึกถึงสัญญากับเพื่อนสนิทว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกัน แต่เพื่อนคนดังกล่าวกลับชิงแต่งงานทำเอานางเอกสาวต้องฝันสลาย ถึงขั้นต้องชวนเด็กหนุ่มรุ่นน้องไปดื่มแล้วดันชวนให้มาคบกันจนนำมาสู่รักต่างวัยรักในที่ทำงาน รวมทั้งความรักในหลายๆมุมที่ต้องไปรอลุ้นกันในซีรีส์เวอร์ชั่นไทยว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ล่าสุด Find Yourself ก้าวสู่เวอร์ชั่นไทยครั้งแรกขนเหล่ากองทัพนักแสดงระดับแนวหน้านำแสดงโดย แอฟ ทักษอร รับบทเป็นสาววัย 30 กว่าปีผู้เก่งกาจเรื่องงานแต่กลับแพ้ให้กับประสบการณ์ความรัก ที่โดนสังคมกดดันเรื่องชีวิตและคู่ครองซึ่งเวอร์ชั่นจีนรับบทโดย วิกตอเรียซ่ง นนกุลชานนท์สันตินธรกุล รับบทเป็นหนุ่มรุ่นน้องไฟแรงทั้งเรื่องงานและเรื่องของหัวใจ ซึ่งเวอร์ชั่นจีนรับบทเดียวกับซ่งเว่ยหลง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกมายอาทิ เอิร์ธ ธีรพัฒน์รับบทเป็นฝาแฝดชายของนางเอก เวอร์ชั่นจีนรับบทเดียวกับจางอี้เจี้ยน และเอมม่าปริศรา รับบทเป็นสาวน้อยวัยสดใส ที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีงาม เวอร์ชั่นจีนรับบทเดียวกับอีซูซิน นั่นเอง